สวัสดีครับ เส้นทางพุทธในวันนี้ ขอนำเสนอแนวคิดเรื่องพุทธเกษตร เป็นแนวคิดหนึ่งแนวคิดใน ศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับ ก็ขออ้างอิงจากบทความของพระมหามิตรจิตตปัญโยนะครับ เรื่องของพุทธเกษตรเนี่ยเป็นแนวคิด หนึ่งในหลายๆแนวคิดของศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับ พุทธเกษตรคืออะไรเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงให้ฟังง่ายๆดังนี้นะครับ เนื่องจาก แนวความคิดของมหายานเนี่ย เขาก็มีความเชื่อกันว่า ในเรื่องของนิพพานเนี่ยหรือว่าเป็นการหลุดพ้นจากวัฏสังสารวัฏหรือการเข้าใจในเรื่องของไตรลักษณ์หรือว่า สิ่งที่จะทำให้เราพ้นจากสังสารวัฏได้เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องที่เราจะปฏิบัติได้ง่ายๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราทุกคนจะทำแล้วมันจะเป็นสิ่งที่สำเร็จ หรือเป็นสิ่งที่เราจะบรรลุไปได้ง่ายๆ จะต้องปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญารักษาศีลรักษาสมาธิทำสมาธิปฏิบัติวิปัสสนา หรือว่าจะต้องใช้ปัญญาไต่ตองหรือ ปฏิบัติได้อย่าง ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินกว่าคนที่ธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะปฏิบัติได้อย่างง่ายๆแล้วก็จะเอื้อมถึงนะครับซึ่งการที่จะบรรลุนิพพานได้เนี่ยจะต้องอย่างที่ผมบอกไปนะครับจะต้องรักษาศีลจะต้องปฏิบัติสมาธิแล้วก็ใช้ปัญญาไต่ตองลักษณะ ต่างๆอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาในการปฏิบัติค่อนข้างนานนะครับ มหายานก็เลยจะต้อง ปรับทำยังไงให้มันง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยปรับมาเป็นสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้นะครับด้วยการ หมั่นทำบุญทำกุศลนะครับสร้างความศรัทธาความเชื่อมั่นในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับของพุทธเกษตรนั้นๆนะครับ อาจจะส่งผลไปให้เกิดในดินแดนแห่งหนึ่งนะครับเรียกว่าพุทธเกษตรนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปใน episode ที่แล้วนะครับว่า ในพุทธเกษตรเนี่ย ก็จะมี พระพุทธเจ้าที่ เป็นพระพุทธเจ้าในรูปแบบของพระธนิยพุทธะ ต่างๆในรูปแบบองค์พระองค์ต่างๆที่ประจำอยู่ตามพุทธเกษตรนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะเอื้ออำนวยให้ เรา ที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่ นับถือ พุทธศาสนามหายาน ที่เราหลังจากที่เราล่วงลับจากโลกใบนี้ไปแล้วได้ไปเกิดในดินแดนพุทธเกษตรเพื่อให้ได้ไปอยู่ในพุทธเกษตรนั้นๆนะครับ นั่นเอง นะครับซึ่งในพุทธเกษตรเนี่ยก็มีเงื่อนไขเอื้ออำนวยแก่การเข้าถึงนิพพานเป็นขั้นตอนต่อไปโดยไม่ยากนักนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ไปเกิดในสุขาวดีพุทธเกษตรนะครับ ก็ย่อมมีโอกาสที่จะเข้าถึงนิพพานได้ง่ายกว่าผู้ที่จะเกิดในพุทธเกษตรอื่นๆนะครับ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเข้าถึงนิพพานได้ภายในชาตินั้นนะครับ ส่วนผู้ที่เกิดในสุขาวดีพุทธเกษตรเนี่ย ทุกคนย่อมเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อนิพพานนะครับ คือต้องเข้าถึงนิพพานภายในชาตินั้นทุกคนนะครับ นะ ซึ่งพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเนี่ยเชื่อว่าในจักรวาลหนึ่งๆเนี่ยจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมากกว่าหนึ่งพระองค์ในเวลาเดียวกันนั้นไม่ได้นะครับ แต่มหายานเนี่ยเชื่อต่างออกไปนะครับว่าในจักรวาลอันเวิ้งว้างเนี่ยสามารถแบ่งเนื้อที่ออกไปเป็นส่วนย่อย ละเอียดลงไปอีกนับไม่ถ้วนเลยนะครับ ในอาณาเขตย่อยๆของจักรวาลแต่ละอาณาเขตเนี่ยเรียกว่าพุทธเกษตรหรือ Pure Land นะในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า Pure Land ในหนึ่งพุทธเกษตรจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่หนึ่งพระองค์นะครับ ซึ่งก็คือเป็นพระอธิพุทธพระธนิยพุทธะ ทั้ง5พระองค์ที่ผมได้กล่าวมานั่นเองนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในความเชื่อของมหายานเนี่ยจึงสามารถอุบัติขึ้นเพื่อทำหน้าที่โปรดเวไนยสัตว์ในแต่ละจักรวาลหรือในแต่ละพุทธเกษตรนั่นเองนะครับ มากมาย นับประมาณมิได้เลยดุจเม็ดทรายในแม่น้ำนั่นเองนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ในแต่ละพุทธเกษตรไม่ว่าจะอยู่ในสัมโภกายหรือนิรมานกายทั้งหมดล้วนบังเกิดขึ้นมาจากธรรมกายอันเดียวกันนะครับ ถ้าท่านใดมาถึงจุดนี้ที่ผมอธิบายมาแล้วยังสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจนะ ขอให้ ลองกลับไป ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้สักคลิปหนึ่งนะครับเนาะคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำว่า ธรรมกายคืออะไรสัมโภกายคืออะไรแล้วก็นิรมานกายคืออะไรนะครับลองไปดูคลิปที่แล้วนิดนึงแล้วท่านก็จะกลับมาดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งท่านก็จะเข้าใจนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยล้วนมาจากธรรมกายเดียวกันนั่นเองเหมือนน้ำแหละครับน้ำแม้จะอยู่คนละที่ แต่ก็จริงๆแล้วเนื้อแท้ก็เป็นน้ำชนิดเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยสรุปนะครับพุทธเกษตรที่เชื่อกันว่าเป็นพุทธเกษตรที่ดีที่สุดรุ่งเรืองที่สุดเลยแล้วก็นิยมมากที่สุดในบรรดา พุทธเกษตรทั้งหมดเนี่ยก็คือสุขาวดีนะครับ สุขาวดีคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยชาวมหายานเนี่ยเชื่อว่าพุทธเกษตรเนี่ยมีหลายแห่งนะครับเช่นมีที่ไหนบ้างนะครับ เช่นพุทธเกษตรของ พระ ไภษัชคุรุไวฑูรย์นะครับพระราชานะซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของโลกธาตุนะครับ หรือพุทธเกษตรของพระพุทธ อักโสภยะนะครับ หรือว่า พุทธเกษตรของพระเมตยะนะครับ ในดุสิตสวรรค์แล้วก็สุดท้ายคือสุขาวดีพุทธเกษตรของพระอมิตภานั่นเองซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของโลกธาตุนั่นเองนะครับนะ เป็นพุทธเกษตรที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมของชาวมหายานมากที่สุดเลยนะครับ อันนี้นะครับสุขาวดีพุทธเกษตรของพระอมิตภะ อันนี้คือ เป็นที่ที่นิยมสูงสุดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็น นิกายของทาง ที่นิยมกันในปัจจุบันเลยเนี่ยก็ ในที่ประเทศจีนก็เรียกว่านิกายสุขาวดีนะครับถ้าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เรียกว่านิกาย ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่านิกายสุขาวดีถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยก็เรียกว่านิกายโจโดนะครับเนาะโจโด ถ้าเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวถ้าเกิดผมไปถึงใน part ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีนิกาย2นิกาย ก็คือโจโด ชูกับโจโดชินชูเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเล่าในรายละเอียดปลีกย่อยอีกทีตอนที่ผมพาไปถึง part ที่ถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับเนาะ อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมีรายละเอียดอีกมากมายทั้งแนวทางปฏิบัติด้วยอะไรด้วยนะครับ ซึ่งตามทัศนะของพุทธศาสนา มหายานเนี่ย สุขาวดีพุทธเกษตรเนี่ยยังไม่ใช่นิพพานนะครับ แต่แตกต่างจากพุทธเกษตรที่เราอาศัยอยู่นี้นะเป็นสถานที่น่าลื่นลมน่าอยู่นะครับไม่มีอบายภูมิใดทั้งสิ้นนะครับ เป็นสิ่งมีความสุขนานาประการเลยนะครับนะ ก็อายุของผู้ที่เกิดในสุขาวดีเนี่ยก็ยาวนานมากคล้ายกับว่าเป็นสถานีที่มันน่าอยู่อันถาวร ตลอดไปนะก็คอนเซปต์เนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า ในชีวิตนี้ก็เร่งทำบุญเร่งสร้างกุศลนะครับเพื่อที่จะไปเกิดในดินแดนสุขาวดี เมื่อเราลาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยพระอมิตาพุทธ แล้วก็ ผู้รับใช้ของพระอมิตาพุทธ พระอมิตาภะก็คือพระ โพธิสัตว์ คันนงหรือว่า เจ้าแม่กวนอิมนั่นเองในภาษาจีนหรือว่าพระอวโลกิเตศวระกับพระสมันตพโพธิสัตว์หรือว่า เซชิโพธิสัตว์ของญี่ปุ่นนั่นเองนะในภาษาญี่ปุ่น ก็จะมารับ ท่านที่จากโลกนี้ไปนะครับไปสู่ดินแดนสุขาวดีพุทธเกษตรก่อน หลังจากนั้นเนี่ยยังไม่ถึงภาวะนิพพานนะครับก็คือไปอยู่ที่สุขาวดีพุทธเกษตรก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้อำนาจของพระอมิตภะแล้วก็พระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นนะครับเอื้ออำนวยให้เราเนี่ย ได้ไปสู่ภาวะนิพพานหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งคอนเซปต์เนี้ยก็คือเป็นคอนเซปต์ของ นิกายสุขาวดีนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะได้กล่าวถึงในรายละเอียดปลีกย่อยอีกต่อไป นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่ผมกล่าวคร่าวๆก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เนื่องจากอันนี้ผมได้มีโอกาส ได้ไป อันนี้รูปด้านล่างทั้งสองรูปเนี่ยเป็นรูปของวัดไทมะเดระที่เมือง ทางใต้ของเมืองนารานะครับที่ประเทศญี่ปุ่นที่ โซน คันไซนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองที่ผมได้มีโอกาสได้ไปแสวงบุญมานะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยรูปทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ทางวัดไทมะเดระเนี่ยก็ เขาจัด สวนหัวหินเนี่ย ให้มีบรรยากาศเหมือนกับเป็นสุขาวดีพุทธเกษตรของพระอมิตาภพุทธนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะของที่เขาจัด เรียนแบบใกล้ๆคล้ายๆกันอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมี หินที่เขาเอามาจาก ทางภูมิภาคคิวชูด้วยนะครับ แล้วก็ทางรูปทางขวามือเนี่ยก็คือจะเป็นรูปปั้นของพระอมิตาภพุทธนั่นเอง นะครับ ซึ่งเขาก็สื่อให้เห็นว่าอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นภาพจำลองดินแดนของสุขาวดีพุทธเกษตรของพระอมิตาพุทธนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ผมเอามา ให้ดูให้ชมกัน นะครับ เป็นตัวอย่างของสุขาวดีพุทธะเผื่อบางท่านนึกภาพไม่ออกตัวผมเองก็นึกภาพไม่ออกเพราะผมก็ไม่เคยไปดินแดนสุขาวดีพุทธะเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับก็เป็นคอนเซปต์ที่นิกายโจโดกล่าวไว้ว่าให้หมั่นสวดมนต์ เอ่ยถึงพระอมิตาพุทธะแล้วก็ท่านจะได้ไปสู่สุขาวดีพุทธะนะครับเมื่อท่านจากโลกนี้ไป ประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ ที่ผมพูดถึงเรื่องของ พุทธเกษตรในวันนี้ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตาม ชมในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ